ไป
ค่ะแม่
ดีค่
กับสวัสดีครับ
ไปสวัสดี
ะ
ครับผม
ค่ะ
แม่ไปฝันดีครับให้ได้เด็ดดีบ่ครับงวดนี้
เด็ดเลยแหละลูกหลาน
โอ้
ฝันแนวไหนครับเว้าสู่ฟังหน่อยครับ
ฝันว่าไปเอาเทียนมาก็มาจูด แล้วก็มาย่อยที่ตีนก็เห็นเลข80
เออครับผมแล้วเทียนมาย่อยใส่ตีนเจ้าของนี่
จ้า
ใส่ฝ่าเท้าเจ้าของเนาะ
จ้า
เอามาจะใส่เทียน
เทียนเอาจากกองเจ้าของนี่ล่ะ
บ่มันจะแปลว่าจะบาดโมเมนต์ตัวซั่น
บ่
อ๋อ
แม่เอาจากเฮือน
มันเป็นหยังอยู่นี่บ่มีไฟบ่ครับ
แม่ก็บ่ฮู้คือกันฮู้ว่ามีเทียนแหละแม่ก็ มันย่อยใส่ขามันก็เห็น80เขาก็เลยตีขานี่ก็หาอยู่แล้ว บัดนี้เห็นเลขสองโต้มันก็เป็น80เห็นคักแน่นอนเลยได้ลูกหลาบาด
คักแน่นอน
เออก็เลยตีเป็น580
580
บัดนี้แม่ก็เลยลงเฮือนมาบัด
ครับ
ลงเฮือนมาเป็นบ้านหลังเก่า เฮือนน่ะเป็นเฮือนหลังเก่า
ครับ
เฮือนน่ะเฮือนแต่โบราณ เฮือนแต่พ่อแต่แม่น่ะล่ะรุ่นเก่า
เป็นเฮือน สองชั้น
เป็นเฮือนสองชั้นอยู่ค่ะเป็นบ้านเก่า
ยกขึ้นวันซาเป็น
แม่ก็เลยนางออกไปหาพ่อ พ่อก็เลยพ่อก็เสียแล้วล่ะพ่อน่ะ
เพิ่นเสียนานแล้วบ่ครับผม
เสียได้2 ปี 3 ปีแล้วลูกหลาน ก็เลยย่างไปหาพ่อบ่เห็นพ่อบาด แม่ก็เลยย่างกลับมาเฮือนบาด
ครับ
ย่างกลับมาเฮือนก็เลย ได้ยินคนมาเอิ้น ก็จังได้ยินชื่อเสียงเอิ้นอยู่แม่ก็เลยหูเมื่อ
มีคนมาเอื้อน
ก็เลยแบบว่าบ่ได้พันต่อบาด
มีคนมาเอื้อนบัดนี้ก็เลยตื่น
ตื่นเลยลูก
โอ้
แต่ว่ามั่นใจเลข580แม่มั่นใจแห้งบาด
มั่นใจเลข 580
มื้อเช้าแม่หาที่ลอตเตอรี่บ่ได้
ลอตเตอรี่
บ่มี80
580
580
โอ้
580
เลขงวดนี้เลขสัญจรเด้อครับ FC
นั่นที่เลยแต่ว่าแม่ว่าเด็ดแท้เลขงวดนี้ แม่ชื่อ80
คุณยายเคยฝันแน
กับ 86นี่ละเลขสองขุม
ว แน่ 86มันจะใส่สัตว์
86
86นั่น
โอ้เป็นเลขมาก
ไม่เรียกมาก
มากส่วนตัวนี่สิมาก86
เออ นี่ละสองขุมถ้าแม่หาเลขบ่ได้
808
แม่มั่นใจ
มั่นใจแห้ง
มั่นใจแห้งในเลข้
โอ จักเปอร์เซ็นต์ครับผม
580
จักเปอร์เซ็นต์มั่นใจนี่
โอ้ยว่าลอยไปแล้วลูกหล่ะ
บ้านเลขที่หลังเก่าล่ะครับ
ค่ะ
หลังของแม่นี่ล่ะ
ครับ
บ่หลังที่แม่ไปหาพ่อหรือหยังนั่นแม่น
ของพ่อบอก 305
305แน่
ครับ305
มันก็อยู่ในหันเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เลข3กับเลข8ตัวเดียวกันอีกเลยบัดนี้ถ้าแม่นหมุนใส่กันก็เป็น
ครับ
เลขตัวเดียวกันเลย 580
มีแต่บ้านเก่าบ้านใหม่บ่มีหรอกมีแต่บ้านเก่า
ครับ
คุณแม่เคยฝันลักษณะนี้บ่แต่ก่อนมาแต่ก่อนหน้านี้มา
บ่แม่บ่เคยฝัน
บ่เคยฝันแนวนี้
งวดมันออก28นั่น เขาบอกแม่ก็สิได้ซื้อ
เป็นผู้ใดมาบอกแม่
บ่ฮู้คือกันเท่านั้นแม่ก็ถือ28
เขามาว่าจังได๋คือรู้จักว่าเป็นเลข28
ว้ายแม่ว่าได้ป้า
ได้ปลา
ได้ป้าสองโตแม่กะตีเป็น28
โอ
แม่ก็ได้หางลอตเตอรี่
้
ครับ
เนาะ ฝันว่าได้ปลาสองตัวตีได้เป็น28โอ
28
้
อืมครับครับครับ
ถือว่าเป็นคนฝันแม่นได้ครับท่านผู้ชม
ว้ายแม่นตัวหลานเนี่ยได้ส่งไปโรงเรียน
ไปแม่ไป
อยากจะเริ่มซื้อ
แม่
แม่ไป
ไปนำคุณควรยื่น
แม่ไปขวัญยืนนอกคนฝันแม่นครับท่านผู้
ครับ
จ้า
ชม คนฝันแม่นฝันว่าได้ปลาสองตัวตี28ถือลอตเตอรี่
ถือลอตเตอรี่
ได้จักใบละแม่งวดนั้น
แต่ใบเดียว
โอ้ยเนาะ มันก็คือว่าล่ะก็เขาเจ้ามาเลขขายจังซี่มันบ่ค่อยมีหลายใบเนาะ
เออ
มันมีใบหนึ่งสองใบจังซี่ประมาณ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของคุณยายไปเนาะค่ะเนาะ58086ค่ะบ้านเลขที่เพิ่น305ค่ะจั่งใดก็ให้โชคให้หมาน กับคุณยายไปเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จ่าป้อเนาะค่ะเนาะถ้ามีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไส จ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝาก FC ค่ะ เป็นหนวดสีเผิ้งน้องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะ ไปค่ะ
นมัสการค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเผิ้งน้องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูป่ากูเมืองเมืองประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าอยู่บาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องราง ถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะ เป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะ จากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอีหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะ ในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะ ผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะ ในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชม ตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชม เบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ